สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง I AM CHANAPEE กันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาสอนเล่นแมพ Southwest Florida Beta นะครับผม ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ Southwest Florida Beta นะครับ แล้วไม่รอช้าเรากดเล่นเข้าไปเลย อันนี้ผมอยู่เซิร์ฟ VIP นะครับผมเลยจะมีผมแค่คนเดียวนะครับ เรามาอธิบายด้านซ้ายกันเลยนะครับ ตรงนี้ game pass ครับ ตรงนี้เป็น game pass ต่างๆนะครับผม ตรงนี้ที่เรียกรถครับ มีคลาสต่างๆนะครับผม รถเริ่มต้นมี2คันนะครับ เป็น อยู่ในหมวดซีดานนะครับผม แล้วก็อยู่ใน หมวดนี้นะครับ หมวดอะไรผมไม่ทราบนะครับ เป็นคันนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ลูกกระเป๋านะครับ ผมจะเป็นงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่างานไหนได้เงินเยอะนะครับ ตรงนี้การตั้งค่าครับผม ตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้ใส่โค้ด ตรงนี้ก็ ต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นช่องแชทปิดไปนะครับผม ผมขออนุญาตปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้านะครับ การขับรถเกมนี้ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอเรียกอีกทีนะครับ นี่ครับผมกด F เพื่อสตาร์ทเครื่องนะครับ ไอ้ตรงข้างล่างนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เกมนี้นี่จะเป็นระบบ เปิดรถมา มันจะเป็นตัว N นะครับ เราต้องกดตัว E เพื่อสับเกียร์ขึ้นแล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับ หรือว่าจะกดตัว M เพื่อเป็นเกียร์ manual นะครับผมกด Q เพื่อสับเกียร์ลงนะครับผม กด Z เอ้ย Z X Z X C เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับผมจะเป็นการเปิดเพลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเพิ่มเสียงเพลงนะครับ ส่วนถ้าใครมองไม่ชัดเดี๋ยวผมจะอันนี้ให้อีกทีนะครับผม เพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมมันก็ นี่นะครับผม นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ดูเงินนะครับผม ตรงนี้เป็นโทรศัพท์ครับผมไปซื้อมานะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเปลี่ยน game pass เปลี่ยนป้ายทะเบียนนะครับผม เรามาดูที่การหาเงินกันเลยนะครับ ว่างานไหนได้เงินเยอะนะครับ งานเริ่มต้นที่ผมแนะนำนะครับ คือ police ตำรวจนั่นเองนะครับ กับ cafe worker นะครับผม นะครับ แล้วก็ พอเราหาเงินจากงานไหนก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำ2งานนี้นะครับ หาเงินจากงานไหนก็ได้หรือ2งานนี้นะครับให้ได้สัก500,000นะครับผม500,000เสร็จแล้วเราไปทำงานนี้นะครับผมงานนี้เป็นงานที่ได้เงินเยอะที่สุดในเกมนะครับ ส่วนงานนี้จะเป็นงาน game pass นะครับผม อ๋อและอีกอย่างหนึ่งโจรนี่ผมไม่แนะนำนะครับอย่าทำนะครับผม อาจจะมีเสียงเข้าเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซื้อรถเลยนะครับผมเกมนี้สามารถซื้อบ้านได้ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันก็มีบ้านฟรีนะครับผมแต่ว่ามันไกลผมขอไม่พาไปดูนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ขอเวลาสักครู่นะครับผม ถ้าใครมีอะไรสงสัยยังไง ที่แบบ มันไอ้ตรงนี้มันทำยังไงเหรอครับอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม นะครับ และก็เกมนี้นี่ไม่สามารถชนเสาแล้วชนแล้วก็ชน ต้นมะพร้าวได้นะครับผม ผมขอไม่เลี้ยวไลท์นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ ตรงนี้เป็นเปลี่ยนสีนะครับผมตรงนี้เป็นไฟนะครับไฟกดตัวย่อคือตัว L นะครับตรงนี้คือ เงานะครับตรงนี้ก็เป็นสีฟรีนะครับตรงนี้สี game pass นะครับ เผื่อใครสงสัยซื้อกาแฟที่ไหนก็นู่นเลยนะครับสตาร์บัคนะครับ นู่นตรงนู้นนะครับสตาร์บัคหรือว่าที่ทำงานของ cafe worker เลยครับ นี่นะครับ dealership คือที่ซื้อรถนะครับ dealership ขอไม่เลียวไลท์นะครับผม นี่นะครับรถก็จะมีหลาย หมวดหมู่เลยนะครับผมส่วนตรงนี้เป็นออกนะครับผมมีมอไซค์รถตู้แล้วงานที่ต้องใช้รถพวกนี้ครับแล้วก็คลาสสิก hypercar supercar พิกอัพซีดาน SUV อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับส่วนนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้นะครับผม นี่อันนี้เป็นหมวดซุปเปอร์คาร์นะครับผม ถ้าคลิปนี้ถึง 3 ไลค์ผมจะมาออกคันนี้นะครับผม นี่คันนี้นะครับ ปี 2010 ST1 นะครับ ราคาล้านหนึ่งนะครับผมตีว่าล้านสองก็ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 3 ไลค์ผมจะมาออกคันนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าผมอธิบายเร็วไปหรือว่า มีอะไรที่ผมจะไม่อธิบายก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับผมได้ถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ